สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าแฟนของเราตอนนี้ใช่เนื้อคู่กันหรือเปล่า วันนี้ Nakashima Mark Channel จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบพร้อมๆกัน โดยสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าหากคนที่คุณคบอยู่มีครบทั้งสี่ข้อ Nakashima Mark Channel ขอ confirm เลยว่าเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณก็ได้ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย สี่สิ่งของคนรักที่บ่งบอกว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง มีจำนวนพยางค์ชื่อสกุลไม่ต่างกัน ข้อนี้คุณอาจจะเชื่อยากสักหน่อย เพราะนั่นเป็นสิ่งเชื่อมโยงว่าเรามาจากตระกูลที่ไม่แตกต่างกันมากนัก เคยมีนักวิจัยนะครับ ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องชื่อสกุลของคู่รักพบว่าจำนวนพยางค์ที่ต่างกันมาก ยิ่งมีโอกาสหย่าร้างกันสูงกว่า เพราะอาจจะมาจากต้นตระกูลที่มีพื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกันอยู่มาก แรกๆ ความรักอาจจะเป็นสิ่งสวยงามสำหรับทุกคู่ แต่เมื่อลงลึกและนึกย้อนไป หลายคู่อาจจะนึกไม่ถึงนะครับในจำนวนของเรื่องพยางค์ของชื่อสกุลที่ไม่ลึกลับแต่ซับซ้อนนี่เอง สอง ความรักมักมาจากระยะไกล ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนภาคไหนแล้วจะจีบคนภาคอื่นไม่ได้นะครับ เพียงแต่ปัจจุบันคุณกับเธออยู่ใกล้กันไหม รักทางไกลยิ่งลำบากสักหน่อย มันคือกฎสำคัญนะครับ จงวางตัวเองให้อยู่ใกล้กับเป้าหมายของคุณเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานที่ใกล้กัน หรือบ้านซอยถัดไปก็ตาม เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้พบกันอยู่เรื่อยๆ สิ่งนี้เองจะช่วยได้มากนะครับ เพราะยิ่งเจอเขาบ่อยขึ้นเท่าไหร่ ความผูกพันใกล้ชิดยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น นอกจากว่าไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกเห็น ผลอาจจะตรงกันข้ามนั่นเอง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนมักจะลงเอยกับเพื่อนร่วมงาน หรือสาวข้างบ้านนะครับ สาม เหมือนกำลังมองตัวเองอีกคนในกระจก เพราะเป็นไปได้ว่าเขากำลังมองหาคุณเช่นกัน เพราะเราต่างมีภูมิหลังคล้ายๆกัน หรือมีความสนใจที่คล้ายคลึงกัน มีค่านิยมใกล้เคียงกัน เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะพิสูจน์ความเข้ากันได้ด้วย ธรรมชาตินะครับ จะดึงเราไปหาคนที่คล้ายคลึงกับเราในหลายๆด้าน รวมไปถึงหน้าตาที่คล้ายกันด้วย แล้วก็มีผลการวิจัยมากมายนะครับ ที่ยืนยันแล้วเรื่องของความคล้ายกัน ระหว่างคู่รักระยะยาวหลากหลายคู่นะครับ สี่ ทำให้ม่านตาของคุณขยาย ประเด็นหนึ่งที่จะถูกกล่าวถึงก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่ารักแรกพบ อาจจะมีอยู่จริง ประมาณว่าถ้าคู่ไหนมองตากันนานเท่าไหร่ จะยิ่งชอบคนที่ตัวเองมองมากขึ้น ถ้ามีรูม่านตาที่เปิดกว้าง และขยายใหญ่ก็จะยิ่งดี เพราะนั่นคือสิ่งที่ดึงดูดใจคุณได้มากที่สุด ผลวิจัยจากอาจารย์ภาควิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยชิคาโกพบว่าเมื่อให้กลุ่มทดสอบดูรูปเพศตรงข้ามสองภาพ ซึ่งรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นขนาดของม่านตา รูปคนที่มีรูม่านตาใหญ่กว่า หรือพูดง่ายๆว่าตาโต ได้รับเลือกให้เป็นรูปที่มีเสน่ห์มากกว่าถึงสองเท่านะครับ รูม่านตาที่ขยายกว้าง คือสัญญาณของความตื่นเต้นเร้าใจนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับสี่สิ่งของคนรักที่บ่งบอกว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ ท่านเพื่อนเราฟังข้อมูลนี้แล้ว ก็ลองนำไปสังเกตดูนะครับ ว่าคนที่คุณกำลังพบเจออยู่ ใช่หรือไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนเราฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่า เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ